ช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยานะครับ ถึงเวลาสะสางนะฮะ มีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับ หลายเรื่องนะฮะ ทั้งกระทบเรานะครับ หรือกระทบสังคมรอบข้างนะครับ มีเรื่องอะไรเด่นๆบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ต้องบอกนะฮะ ดาวอาทิตย์โคจรเล็งดาวราหูนะฮะ เพื่อนๆนึกถึงดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์ร้อนแรงถูกไหมครับ มันคือแสงนะฮะ ดาวราหูนะครับ มันเป็นดาวที่พลังงานสูง เรียกว่าเป็นพลังงานเป็นดาวแห่งเงานะครับ แสงเจอเงาอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมฮะ ข้อแรกครับ เรียกว่าคนมีชื่อเสียงนะฮะ จะมีข่าวแรงครับ อันเนี้ยเราไม่พูดถึงอดีตนะฮะ เราเอาเริ่มตั้งแต่ช่วง สิบเจ็ด สิงหานะครับ ถึง สิบเจ็ด กันยานะฮะ มันจะมีข่าวใหญ่ๆอีกนะครับ เรียกว่าอีกนะฮะ เรานึกถึงดาวอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นตัวแทนก็คือคนมีชื่อเสียง คนดัง คนมีหน้ามีตาในสังคมอะไรนะฮะ หรืออาจจะเป็นดาราผู้ใหญ่ในองค์กรนะครับ นักการเมืองต่างๆนานานะครับ จะมีข่าวแรงนะครับ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่สะสางก็คือแสงเจอเงาเลยไหมฮะ ดาวที่คือแสงนะฮะ โคจรเล็งกันนะฮะ อาทิตย์เล็งราหูนะครับ มันไม่ธรรมดานะ คู่นี้เป็นคู่แตกหักกันนะฮะ มันเป็นดาวที่ไม่ถูกกันนะครับ ฉะนั้นเมื่อแสงเจอเงาอะไรที่อยู่ในเงา มันจะสว่างครับ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างไปทุกอย่างนะครับ ฉะนั้นมันก็เห็นภาพชัดเจนว่าในช่วงจากนี้ฮะ บางคนนะฮะ อาจจะโด่งดังชั่วข้ามคืน บางคนนะฮะ มีชื่อเสียงบางอย่างที่ปกปิดไว้ก็จะถูกเปิดเผยนะครับ ต้องบอกนะครับว่า กรณีดาวย้ายเราเริ่มนับหนึ่งที่ สิบเจ็ด สิงหานะฮะ อะไรที่ก่อนหน้านั้น มันเป็นเรื่องอดีตนะฮะ เราเรียกอดีตนะ เพราะว่าดาวมันย้าย สิบเจ็ด นะครับ เรามานับหนึ่งที่ สิบเจ็ด กันนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้นข่าวสารอะไรในช่วงดังกล่าวตอนนี้นะครับ มันก็เป็นช่วงก่อนที่ดาวจะย้ายนะฮะ ฉะนั้นอาทิตย์ย้ายเนี่ยมันจะแรงกว่านี้นะครับ จะมีข่าวที่ฮือฮานะครับ ข่าวที่ตื่นตาตกใจนะครับ ไม่พอนะฮะ อันนี้มันกรณีของบ้านเมืองสังคม ถ้าเป็นคนเราๆนะฮะ ใครทำงานบริษัท ใครทำงานออฟฟิศนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ใครที่ปกปิดซ่อนเร้นอะไรในบริษัทไว้นะฮะ สมมติว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ อ่า แบบใหญ่ๆเลยนะ เราจะเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะ เป็นช่วงของการตรวจสอบตัวเลขบัญชีนะครับ หรือว่าเรื่องของงบดุลนะฮะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คสต็อกสินค้าอะไรสั่งของอะไรเป็นไงบ้าง คือมันเป็นช่วงเวลาที่สามารถสะสางหาคำตอบในสิ่งที่เราต้องการได้ ใครที่หมกเม็ด ใครที่ปิดบังอำพราง ใครที่ซ่อนเร้นอะไรไว้นะครับ มันถึงเวลาที่จะถูกตรวจสอบนะครับ หรือว่าหลุดออกมาเองก็ได้นะฮะ บางที ไม่ได้ รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะทำงานตามปกติไปเอาอยู่ๆมันมีอะไรแปลกๆขึ้นมาพอตรวจสอบอ้าวนะครับพนักงานส่วนนี้ฝ่ายนี้อะไรเงี้ยฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แสงเจอเงานะครับนะ ราหูมันเป็นเงาของโลก อาทิตย์คือแสงสว่างพอส่องปุ๊บนะครับ อะไรที่อยู่ในเงานะฮะมันเห็นจ้าเลยนะฮะเหมือนเราส่องไฟ ไปที่มุมห้องสักห้องนึงเราจะเห็นอะไรที่มัน ปกปิดซ่อนเร้นหรืออะไรที่มันหายอยู่จะเห็นหรือชัดเจนขึ้นมานะครับฉะนั้นข้อแรกนะฮะเราจะเห็นจากนี้ไปนะฮะเราไม่ได้ดูแค่ บ้านเมืองอย่างเดียวเราดูแค่ส่วนวงรอบแค่ทั่วรอบตัวของเรานะฮะใครที่มีความลับอะไรก็ตามนะ เป็นช่วงที่จะเดี๋ยวหลุดเองเดี๋ยวถูกตรวจสอบเดี๋ยวมีคนมาบอกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะมีเรื่องราวแบบนี้ครับก็ ดูแลกันเอานะครับใครที่มีความลับ ส่วนตัวความลับ เรื่องอะไรก็ตามนะฮะนี่คือข้อแรกนะครับข้อสองฮะ เพื่อนๆครับ คนเขาเรียกว่าคนหัวแข็งนะฮะหรือว่าคนมีแนวความคิดอ่าเฉพาะตัวนะฮะมันจะปะทะกับระบบนะครับเราก็นึกถึงอย่างว่า คนที่มีความคิดแหวกแนวนะฮะไม่ชอบอยู่ในกรอบนะครับอ่าใครที่แบบหัว create นะฮะ จะ กล้าท้าทายกับกฎเกณฑ์หรือระบบนะฮะบางทีถ้าเราดูในในบริษัทกันนะฮะ ใครที่แบบอารมณ์ศิลปินนะฮะเออช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยทำตามกฎเกณฑ์นะครับ มันจะเกิดการปะทะนะครับการนะถ้าเป็นวงของบริษัทนะฮะ ระหว่าง คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่นะฮะมันจะมีประเด็นกันนะครับ ฉะนั้นบริษัทแต่ละบริษัทมันก็มีคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ถูกไหมครับนี่ครับมันจะมีการแข่งข้อบ้างเอออาจจะมีการประชุมทะเลาะกันในที่ประชุม คือมันไม่ใช่แบบโอ้โหทะเลาะกันจะเป็นจะตายไม่ขนาดนั้นบางทีมันก็เป็นข้อโต้แย้งนะฮะแต่ว่า เราจะเริ่มเห็นนะครับ การคุยกันแล้วเข้าใจไม่ตรงกันบ่อยขึ้นนะครับนี่คือในวงของออฟฟิศบริษัทนะฮะ ความคิดใหม่ๆมันจะมาชนปะทะกับความคิดเก่าๆสมมติบริษัทใหญ่ๆนะฮะ ช่วงนี้เราก็ยกตัวอย่างพวกเทคโนโลยีพวก เอ ไอ อะไรเข้ามานะครับบางครั้งคนรุ่นใหม่นะครับในบริษัทจะเป็นผู้บริหารอะไรก็ตามก็อาจจะ มี โอกาสที่จะนำเสนอนะครับว่าเออควรจะปรับตัวแบบรุนแรงเลยนะหันหัวเรือให้มันชัดเจนเลยนะ แต่คนรุ่นเก่าก็จะมองเออมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ แต่คนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าเออมันไม่ทันนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆครับถ้าอย่างในบ้านในครอบครัวก็จะเป็นระวังแบบพ่อกับลูกนะครับนะดาวที่คือพ่อนะ แล้วก็ พอดีมีเหตุให้เข้าใจนะครับตามวัยอะไรนะฮะแต่เผอิญมันมาลงในช่วงนี้พอดีนะฮะจากนี้เป็นหนึ่งเดือนนะครับ มันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของ ทัศนคติหรือว่าแนวความคิดหรือว่าวิสัยทัศน์ต่างๆอะไรทุกอย่างนะฮะไม่ตรงกันนะฮะ มันก็จะถ้าเราคุย จูนกันดีๆมันก็จะพอพอเข้าใจกัน แต่ถ้าจูนก็ไม่ดีมันทะเลาะกันเลยถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะการทะเลาะเบาะแว้งนะครับมันจะเป็นความคิดเก่าความคิดใหม่นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะบางที คนบางคนเป็นคนที่แบบพอมีอายุนะฮะแต่หัวทันสมัยก็ได้อ่าบางทีก็จะ ขัดแย้งกับแนวความคิดที่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่าบางอย่างอาจจะต้อง กลุ่มคนที่ ชอบความรวดเร็วนะครับมันก็จะเจอ slow life นะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เรียกว่าระวังข้อนี้ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปประยุกต์ ข้อนี้นะครับ ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เราจะเจอนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะนี่แนวความคิดมันจะไม่ตรงกันนะครับ ต้องระวังกันดีๆนะฮะอย่าทะเลาะกันนะบางทีมันคุยกันได้เลยนะครับคุยกันด้วยเหตุผลได้อยู่นะฮะข้อต่อมาครับ การสื่อสารผิดนิดเดียวนะฮะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยครับโอ้โหนี่สำคัญนะครับเพื่อลองนึกดูว่า คำพูดของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หัวหน้านะครับผู้บังคับบัญชานะฮะหรือใครที่แบบพอจะมีอิทธิพล จะถูกจับผิดนะครับ จะถูกเอาไปบิดเบือนได้ง่ายนะฮะ ระวังการพูดการคุยนะครับการสัมภาษณ์การให้ความคิดเห็นนะฮะที่ไม่ชัดเจน จะถูกเข้าใจผิดครั้งใหญ่นะครับแล้วกลายเป็นกระแสตีกลับนะฮะแสดงว่า ใครที่ มีตำแหน่งดาวที่คือผู้ใหญ่นะฮะหัวหน้าผู้บังคับบัญชา คนมีชื่อเสียงนะครับหรือคนที่มี ความเป็นผู้นำอะไรก็ตามนะฮะถ้าเป็นบริษัทก็ระวังหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกเจ้าของบริษัท หรือถ้าเป็น วงกว้างออกมานะฮะเป็นระบบราชการก็เป็นผู้นำในส่วนต่างๆนะครับนะ หรือคนที่มีชื่อเสียงนะฮะจากนี้ไปนะฮะ อาจจะพูดอะไรที่เข้าตัว หรือพูดแล้ว เหมือนกับเหวี่ยงงูไม่พ้นคอนะฮะ เหวี่ยงไปสุดท้ายกลับมานะครับโดนอีกนะครับคือ ระวังคำพูดมากๆนะครับหรือการยื่นเอกสารสำคัญนะฮะอย่างเราเรานะครับท่านจะเกี่ยวข้องกับตัวเราก็คือการ ต้องชัดเจนนะครับในการคุยอ่าหรือว่าในการพูดนะฮะอย่าไปใส่ความใครนะฮะ ตรงไปตรงมาคือดีที่สุด เพื่อนเผานะฮะ ถ้ามันซิกแซกเนี่ย ดาวแห่งการถูกจับผิดหรือ สปอตไลท์มันจะส่องมานะครับที่ตัวเราฉะนั้นเราปกปิดหมกเม็ดหรือว่าเราทำอะไรไม่ตรง มันจะเดือดร้อนได้ง่ายนะนี่คือสิ่งที่เจอนะครับฉะนั้นระวังการสื่อสารนะครับพูดให้ชัดเจนพูดอะไรที่มัน ล็อกระวังการล็อกคำพูดของตัวเองนะฮะพูดไปแล้วกลับมา ซวยเลยนะครับไม่น่าพูดเลยอะไรเงี้ยเออเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับข้อต่อมาครับ มันจะเป็นช่วงของการดึงดูดคนแปลกหน้าคนที่เราไม่ค่อยรู้จักนะฮะคือมันจะมีคนที่เจตนานะครับไม่ชัดเจนหรือเจตนาจะไม่ค่อยดีนะฮะเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรานะครับ นี่ครับมันเป็นช่วงจังหวะที่แบบคน จะเข้ามาหาผลประโยชน์ระหว่างกันและกัน ได้มากขึ้นนะฮะ ไม่ใช่แค่ต้องเป็นผู้นำใหม่ครับ เราเรานี่แหละนะฮะ ต้องระวังใครเข้ามาหาเราในช่วงนี้ มันก็มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะ ปิดบังอำพรางที่เขาจะมีผลประโยชน์บางอย่างร่วมด้วย มันไม่จำเป็นว่าต้องแบบคนใหม่หน้าใหม่นะครับบางทีคนไม่เจอกันมานานก็ได้ บางทีคนใกล้ตัวก็ได้ บางทีคนรู้จักมานานแล้วก็ได้ฮะฉันถ้าอะไรใครที่เข้ามาในช่วงนี้ แล้วยื่นข้อเสนอให้เรา หรือวานให้เราทำอะไรให้ หรือขออะไรจากเรา ตั้งข้อสังเกตไว้กันว่าต้องเช็ค ดีๆนะฮะก่อนที่เราจะช่วยก่อนที่เราจะให้ ก่อนที่เราจะใจอ่อนก่อนที่เราจะยินยอมก่อนที่เราจะตกลงปรงใจก่อนที่เราจะรับปาก ทุกอย่างต้องเช็คละเอียด แปลว่าเพื่อนๆถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรไวเกินถูกไหมครับ บางทีฟังแล้วดูดีเออช่วยๆอ่าทำทำเอาเอา ซื้อซื้อโอเคนะครับอย่าเพิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวว่างโทรกลับเดี๋ยว อะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วเราคอยเช็คข้อมูลดีๆก่อนนะฮะหรือขอสักคืนนึงเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนนะถูกไหมครับ ดึงเวลาหรือหน่วงเวลานิดนึงนะฮะ เราจะมีสติ อย่าให้ใครมาลบเราว่าเดี๋ยวต้องตัดสินใจภายในสิบนาทีนะฮะถ้าไม่สิบนาทีนี่ไม่ทันนะไม่ได้ราคานี้นะอะไรครับไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ ซื้อของ เอามาใช้ไม่ใช่เป็นซื้อของแบบ ทีวีออนไลน์นะฮะไม่ต้องฮะบางอย่างมันมีราคาสูงมันจะราคาไหนถ้าเราสบายใจแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ ถูกหลอก ราคามันจะเพิ่มนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับถูกไหมครับนี่แปลว่า เราก็ต้องบอกคำแนะนำนะฮะไม่ให้ถูกหลอกถูกโกงได้นะครับต่อมาครับมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งนะฮะระวังมีการทะเลาะเบาะแว้งคนใกล้ตัว ความขัดแย้งระหว่างคนใกล้ตัวมันจะเกิดขึ้นแบบ ไม่พูดตรงๆนะฮะบางทีมีความอึดอัดใจหรือไม่พอใจหรือหมั่นไส้นะฮะ ก็คิดไปเองคิดมาก ทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาเป็นแบบนั้นรู้สึกหมั่นไส้จังทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ทำไมเขาไม่แคร์เราเลยทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นคืออะไรเราจะมีความหมาย question mark เต็มหัวเลย กับคนใกล้ตัวนะฮะหรือกับคนที่อยู่ใน control เรานะฮะ ลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงหรือแฟนอะไรก็ตามนะครับมันจะมีความน้อยใจ มันจะแอบอึดอัดนะฮะไม่กล้าบอกถ้าพูดเดี๋ยวทะเลาะกัน แต่ เราก็อาจจะคิดมากนะฮะคิดไปเองด้วยนะครับ เราไม่ระบายออกมานะครับมันจะเกิดความอึดอัดฮะฉะนั้นเพื่อนครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งแบบเงียบๆนะฮะจะเกิดขึ้นฉะนั้นเพื่อนๆต้อง ถ้าเกิดอารมณ์แบบนี้ พยายามถ้าคุยกันได้ก็คุยนะฮะจะหาวิธีคุยจะหาพื้นที่หาคำพูดที่คุยและสบายใจก็ต้องทำนะครับข้อต่อมาครับ เขาเรียกว่าบางคนนะครับมีโชคฟลุกๆนะครับอ่ามันมีนะมันมีโชคนะ คือ มันมีโอกาสได้โชคลาภมันจะมีคนนะฮะเข้ามาเออนำเสนอนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการนำเสนอหรือโชคต่างๆในช่วงนี้มันจะมีคนยื่นข้อเสนอหรือว่าช่องทางการหาตังค์นะครับที่แบบซิกแซก ที่แบบ ไม่ไม่ใสนะฮะเออ มันมีโอกาสที่แบบ เทาๆนะฮะเออฉะนั้น ต้องระวังนะครับบางทีมีคนมา ติดต่อนี่ให้หน่อยหรือทำอำนวยความสะดวกให้หน่อยนะฮะแล้วก็มีอะไรใต้โต๊ะอ่าเห็นไหมอันตรายไหม แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่ามีโชคแบบ ทุกขลาภนะครับ คือได้ลาภและทุกข์นะฮะฉะนั้นแปลว่าเพื่อนๆอย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรอย่าทำอะไรที่มัน ผิดต่อกฎบริษัทอย่าทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมายนะครับ ซวยเลยนะ ถูกจับผิดไวนะฮะในช่วงจากนี้ไปนะครับ ทำอะไรในช่วงนี้ตรงไปตรงมาเนี่ยดีที่สุด แล้วก็ ใสๆนะฮะ หรือว่าพยายามอย่าซิกแซกนะฮะ เนี่ยคือทางปลอดภัยนะครับ บางครั้งนะครับ เราจะอาจจะเจอประเภทแบบ ได้ บางอย่างมาแล้วเสียสิ่งใหญ่ๆไปนะครับในเวลาต่อมาก็ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดนะครับก็ต้องระมัดระวังหน่อย บางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะฮะแต่ว่า มันจะมีคนมาหลอกล่อหยิบยื่นโอกาสหรือว่ามอบ ความไว้วางใจบางอย่างให้นะฮะบางทีมันมีอะไรที่เบื้องหลัง มันไม่ไม่ใสนะฮะใครเข้ามายื่นข้อเสนอก็ตามในช่วงนี้ เราก็ดูดีๆนะมันก็มีโอกาสใหม่ๆมาก็ได้นะฮะบางทีเป็นเรื่องดีๆก็มีเพียงแต่ว่า ถ้าเรารู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากล อย่าเพิ่งรีบตกลงปรงใจ อย่าเพิ่งรีบเซ็น สัญญาอะไรไปนะฮะบางทีมันมีนะครับเหมือนกับคนที่ถูกหลอกถูกโกงอะไรทั้งหลายแหล่ที่เราเคยเห็นมาในอดีตนะฮะ มีคนมานำเสนอมีคนมาหลอกล่อด้วยผลประโยชน์ มีคนมาใช้ให้ไปทำอะไรแทนแท้จริงไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยฮะแสดงว่าไม่ว่าจะได้รับอะไรมาหรือว่าถูกใช้อะไรไปนะฮะ ดูดีๆนะเออว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ อย่าทำอะไรที่ เทาๆอย่าทำอะไรที่ไม่ตรงนะฮะ มันจะถูกจับผิดได้ง่าย คนเราเวลาที่คือมันมีฤกษ์แบบนี้นะฮะดาวมาลักษณะแบบนี้นะฮะ ไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรในช่วงนั้นจับถูกจับผิดไวนะครับ แล้วก็ความลับแตกง่ายนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ นี่คือที่ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ข้อสุดท้ายครับ มันจะมีเหตุให้เกิดจุดเปลี่ยนโดยไม่ทันตั้งตัวครับเพื่อนๆครับว่าอยู่ๆก็บางอย่างมันคือชีวิตจริงครับพลิกเลยนะฮะอยู่ๆนะฮะโอกาสใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดฝันโอ้โหอยู่ๆก็แบบ อ่ะได้งานใหม่อ่ะได้ตำแหน่งนะฮะ หรืออีกอีกมุมนะครับ คือมันมีสองมุมที่ต้องเลือกเพื่อนเพื่อนเคยเจอไหม ในความ ได้อะไรดีๆมานะฮะบางทีมันก็เสียอะไรในเวลาต่อมา อย่างฉับพลันกันนะครับ เหมือนกับฟ้าผ่ากลางใจนะฮะคืออยู่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่นะครับฉะนั้น แปลว่า จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะฮะมันจะมีอะไรพลิกไปพลิกมาได้เสมอ อะไรที่คิดว่าชัวร์อยู่ๆไม่ชัวร์เฉยเลยครับใครที่รับปากเออเดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนเราเดี๋ยวจะ ให้ตำแหน่งเรานะฮะโอ้เรามีความหวังนะฮะอ้าวอยู่เปลี่ยนทิศเฉยเลยนะฮะคนอื่นมาปาดหน้าเฉยครับมันไม่ใช่ว่าต้องไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่า เราต้องเตรียมใจพร้อมที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ในช่วง จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะฮะแต่เรานับที่สิบเจ็ดนะฮะ แต่อาจจะมีผลก่อนหน้านั้นสักวันสองวันก็ได้เพราะว่าดาวมันบางทีมันก็ส่องแสงมาก่อนนะฮะ ก็แสดงว่าอ่ะ เราก็มองนะฮะ ตั้งแต่นี้ไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะมันจะมีบางอย่างที่พลิกโผแบบแบบพลิกเลยนะฮะมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเออโอเคถ้าช่วงจากนี้ไปนะครับการทำอะไรนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจนิดนึงนะฮะถ้ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ จริงๆมันก็จะเริ่มแต่ปลายสัปดาห์นี้นะฮะ สิ่งเหล่านี้ที่ ผมพูดไปนะครับมันจะไม่ได้เริ่มแต่ปลายสัปดาห์นี้เรียกว่าเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่ปลายปลายสัปดาห์หน้าไปต้นไปนะครับ แต่เรารู้เราเตรียมการไว้ก่อน เราไม่ซิกแซกเราไม่ทำอะไรทุจริตเราไม่ทำอะไรไม่ถูกไม่ควร เราตรงไปตรงมาเรา ก็เรียกว่าใครที่มีความลับนะฮะก็จะหาวิธีอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็เราไม่ ร่วมหัวจมท้ายถ้าใครมาชวนทำอะไรที่ไม่ถูกต้องต่อบริษัทต่อองค์กร ต่อกฎหมาย ต่ออะไรก็ตามนะฮะ เราไม่ร่วมหัวจมท้ายด้วยนะครับถอยเลยนะฮะ ใครที่กำลังทำอะไรหรือจับกลุ่มทำอะไรที่ไม่ถูกต้องในช่วงดังกล่าวนี้ โอ้โห ไม่รอดแน่ เจอเต็มๆเจอตรงๆเจอเต็มใบ เจออย่างรวดเร็วนะครับ แบบนี้เลยนะ โอเคนะครับ มันเป็นเหมือนเป็นการสะสางไงฮะ ใครถูกต้องเนี่ยสบายใจได้คลีนแล้วเราจะเห็น เหมือนละครฉากใหญ่นะครับที่เห็น มีคนเจ็บตัวคน ถูก ฟ้องร้องนะฮะหรือว่าถูกกระทำนะครับหรือว่าอะไรก็ทำเยอะเลยนะจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะไม่ธรรมดานะ วงรอบนี้เดี๋ยวเพื่อสังเกตเนี่ยนะฮะ เนี่ยจริงๆมันก็เริ่มเริ่มนะฮะแต่เดี๋ยวตั้งแต่สัปดาห์หน้าไปนะครับน่าจะมีอะไรที่ ตื่นตาตื่นใจนะฮะหรือตกใจหนักๆนะครับช็อต feel แบบหนักๆเลยนะฮะ ตั้งแต่สัปดาห์หน้านะฮะบวกไปจนถึงกลางสัปดาห์ไอ้กลางเดือน กันยานะฮะ จริงๆมันยาวกว่านั้นนะ เราดูเป็นเดือนๆนะฮะ โอเคนะครับนี่แหละ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบเนี้ยโอ้โหสะสางกันทั่วทุกวงการ แล้วก็อะไรที่แบบปกปิดซ่อนเร้น เปิดกันแบบทั่วหน้าเลยแหละนะฮะโอเคครับขอให้ ถือดูเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยทุกท่านนะฮะโชคดีครับเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ